วันนี้ขโมยความคิดของ Robert Kiyosaki เจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูก วันนี้มีอยู่ หก mindset นะครับที่ Robert Kiyosaki เขาได้ฝากเอาไว้ อันแรกนะครับ ตอนอายุยังน้อยจงแสวงหาการเรียนรู้และประสบการณ์ ข้อสอง ขจัดข้ออ้างของความยากจน ข้อสาม ความล้มเหลวคือพลังสู่ชัยชนะ ข้อสี่ ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ข้อห้า อย่าพลาดที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ข้อหก จนได้แต่อย่าจนไปตลอดทั้งชีวิต มาฟังรายละเอียดกันครับ ข้อหนึ่ง ตอนอายุยังน้อยจงแสวงหาการเรียนรู้และประสบการณ์ให้มากที่สุด ความสำเร็จเนี่ยย่อมเกิดจากการเรียนรู้ ประสบการณ์ และการพัฒนาตัวเอง และนั่นควรเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการทำงาน ถ้าเรามีเป้าหมายที่จะทำงานเพื่อเงิน หรือคิดแต่จะทำงานเพื่อเงิน สิ่งตอบแทนเดียวที่เราจะได้ก็คือเงิน ไม่ใช่ความสำเร็จ เราอาจจะทำงานไปสิบปีและได้เงินเดือน หรือว่ามีรายได้ที่น่าพอใจ แต่เวลาสิบปีผ่านไปนั้น แทบไม่มีการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้น เพราะเราไม่เคยมองเห็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของงาน เราคิดแค่ว่างานเนี่ยคือหนทางในการหาเงิน แต่ไม่เคยใช้งานเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จเลย จริงอยู่ครับที่เราทุกคนเนี่ยอยากจะร่ำรวย และคนที่อายุยังน้อยส่วนใหญ่ ก็พยายามทำอะไรก็ได้ เพื่อหาเงินให้ได้เยอะที่สุด แต่น่าเสียดายที่มีการเงินหรือรายได้เยอะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะรวย เพราะความรวยที่แท้จริงนั้นต้องเริ่มจากความสำเร็จ เราจะต้องประสบความสำเร็จในบางสิ่งที่ทำ ความรวยถึงจะตามมา และการที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นั้น ก็ต้องเริ่มจากความมุ่งมั่นแสวงหาความรู้ซะก่อน ไปมีประสบการณ์ มีความมุ่งมั่นในการทำบางสิ่งซะก่อน และต้องเริ่มจากการทำงานเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าการเงิน แน่นอนว่าชีวิตนี้เราไม่ได้มีเวลามากนัก แต่เรามีเวลามากพอที่จะเรียนรู้ เติบโต และพัฒนาขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อความสำเร็จ ความร่ำรวย หรือความฝันใดก็ตามที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่อายุยังน้อย ถ้ามัวแต่เร่งรีบหาเงินเพื่อที่จะรวยเร็วๆ จะพลาดการเรียนรู้ที่จำเป็นในชีวิต ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสู่การสร้างความสำเร็จที่มั่นคงในชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นแม้เงินจะเป็นเป้าหมายหนึ่งในการทำงาน หรือสิ่งใดก็ตามที่เราทำ ขออย่าให้เงินนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด แต่ขอให้การเรียนรู้เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด จงสนุกกับการเรียนรู้งานหรือสิ่งที่เราทำ สะสมประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่ง แม้ในเวลาสิบปีเราจะยังไม่รวย แต่ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ที่เราเนี่ยได้สะสมไว้จากประสบการณ์ มันจะค่อยๆสร้างความสำเร็จทีละนิด และสร้างความร่ำรวยที่มั่นคง ให้กับชีวิตของคุณในบั้นปลายอย่างแน่นอน ข้อสอง จงขจัดข้ออ้างของความยากจน สาเหตุหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ร่ำรวยก็เพราะว่าพวกเขามีข้ออ้างมากกว่าเงิน ไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้คนเราไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจน นอกจากข้ออ้างที่ว่าทำไมเราถึงไม่มีความสามารถที่จะร่ำรวย ถ้าเรามีข้ออ้างเพียงแค่ข้อเดียวว่าทำไมเราถึงรวยไม่ได้ ความรวยก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมีคนรวยมากมายที่เคยอยู่ในสภาพที่ควรจะมีข้ออ้างมากกว่าคนที่ยากจน พวกเขาสามารถพูดว่าผมเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ผมไม่มีโอกาส ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีเวลา หรือว่าไม่มีใครช่วยเหลือผม แต่พวกเขากลับไม่เคยมีข้ออ้างเหล่านั้น คนรวยไม่เคยคิดว่าจะมีอุปสรรคใดที่หยุดยั้งพวกเขาได้ ถ้าพวกเขาต้องการที่จะร่ำรวยมากพอ ในขณะที่คนจนมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือปัญหา คืออุปสรรค โชคชะตาเนี่ยแกล้งฉัน คนจนคิดว่าอุปสรรคอย่างเดียวก็คือ คุณไม่ได้ต้องการที่จะรวยจริงๆ เรามักได้ยินคนที่ยากจน หรือมีฐานะปานกลางพูดว่า พวกเขาต้องทนทำงานที่ได้เงินเดือนน้อย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือก พวกเขาอยากทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินลงทุน พวกเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบมากมาย และไม่มีเวลา หรือพวกเขาไม่มีโอกาส ไม่มีเงิน พวกเขาไม่มีหนทางใดๆ แล้วก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ คำพูดเหล่านี้คือข้ออ้างของคนที่อยากจะรวย ใครก็อยากรวยทั้งนั้นครับ แต่เพราะความไม่อยากจนของพวกเขายังน้อยจนเกินไป พวกเขาคิดว่าตัวเองสามารถยอมรับความยากจน และนั่นก็คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้พวกเขายังไม่ร่ำรวยสักที ความลับก็คือคนรวยคิดเพียงอย่างเดียวว่าพวกเขาต้องรวย พวกเขาไม่เคยสามารถยอมรับอะไรที่น้อยไปกว่านั้นได้ โดยเหตุนั้นคนรวยจึงไม่สามารถมีข้ออ้าง หรือทนฟังข้ออ้างของตัวเองได้ ถ้าทุกคนในโลกสามารถเอาชนะข้ออ้างได้เหมือนกับคนรวย ทุกคนก็จะร่ำรวยเหมือนกัน ถ้าเราไม่เคยมีคำว่าทำไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้อยู่ในความคิด สิ่งเดียวที่เราจะพบก็คือ หนทางและวิถีทางที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับระดับความพยายามของเราเท่านั้น ข้อสาม ความล้มเหลวคือพลังสู่ชัยชนะ ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภทก็คือ คนที่ล้มเหลวและสูญเสียกำลังใจ กับคนหนึ่งที่ล้มเหลวแล้วยิ่งมีพลัง คนประเภทแรกมักจะเป็นคนที่ล้มเหลวตลอดไป ส่วนคนประเภทหลังมักจะเป็นคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนแบบไหนครับ เพราะที่มาที่แท้จริงของความสำเร็จก็คือ เราจะกล้าหาญที่จะรู้จักยอมรับความผิดพลาด ล้มเหลว จากนั้นก็แค่เรียนรู้จากความล้มเหลว และใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นแรงผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จก็ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากต้องมองความล้มเหลวในแง่บวก คือเรียนรู้จากมัน feedback จากมันครับ เราไม่สามารถมองความล้มเหลวในแง่ลบ เพราะสิ่งที่จะตามมาก็คือ เราจะท้อแท้ ถูกบั่นทอนกำลังใจ ยอมแพ้ สุดท้ายก็ล้มเลิก และคนที่ประสบความสำเร็จไม่ต้องการเช่นนั้น พวกเขาไม่ต้องการหยุดอยู่ที่ความล้มเหลว แต่ต้องการไปให้ถึงความสำเร็จ ดังนั้นในจุดที่ต้องเลือกว่าจะทำอย่างไรต่อไป หลังจากที่ล้มเหลว พวกเขาก็จะเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปจะดีกว่า แม้จะต้องเสี่ยงหน่อย แม้จะต้องล้มเหลวหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นพลังก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ความจริงก็คือผู้แพ้ไม่ได้พ่ายแพ้เพราะความล้มเหลว แต่เพราะทัศนคติที่มีต่อความล้มเหลวต่างหาก และผู้ชนะก็เช่นกัน พวกเขาไม่ได้ชนะเพราะไม่เคยล้มเหลว แต่เพราะรู้จักใช้ความล้มเหลวเป็นแรงบันดาลใจ ความล้มเหลวของผู้แพ้และผู้ชนะไม่ได้แตกต่างกัน แต่กลับเป็นจุดจบแห่งความพ่ายแพ้สำหรับอีกคน และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะสำหรับอีกคนเช่นเดียวกัน นั่นเพราะว่าทัศนคติที่แตกต่างกัน ดังนั้นในจุดที่เราล้มเหลว เราจะต้องเลือกว่าจะมองความล้มเหลวอย่างไร และนั่นย่อมกำหนดว่าเราจะลงเอยที่การเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ ข้อสี่ ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง แค่รู้ว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงยังไม่พอ คุณต้องกล้าที่จะทำมันด้วย ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เราเกือบทุกคนรู้ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ย่อมมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติ หรือความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้อง เปลี่ยนแปลงนิสัยหรือพฤติกรรม อะไรก็แล้วแต่ ตลอดจนไปถึงเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม สังคม ความสัมพันธ์ สิ่งใดก็ตามที่ยังเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิตของเรา คนส่วนใหญ่ที่คิดจะเปลี่ยนแปลง เพียงแต่สิ่งเดียวที่เราทำหรือคิดว่าเราทำได้ก็คือแค่คิด แต่มีน้อยคนนักที่จะลงมือทำ คือคิดและลงมือทำ เพราะอุปสรรคก็คือความไม่กล้า ไม่กล้าจะตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องยากและน่ากลัวสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะพวกเขามัวแต่คิด แต่ไม่เคยจะลองพิสูจน์ทำมันสักที ผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนั้นแน่นอนก็คือจะนำไปสู่ผลในทางบวกโดยที่เราไม่ต้องคิด เช่น การเปลี่ยนแปลงนิสัยที่แย่ๆ ที่ทำให้เราล้มเหลว แต่บางคนก็ยังไม่ยอมตัดสินใจ เพราะว่ายังไม่อยากพยายาม ยังอยากสบายอยู่ หรือว่าผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงอาจจะยังไม่แน่นอน และเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าผลจะออกมาเป็นลบหรือว่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่แน่นอน แต่ถ้าสิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่เป็นอยู่นั้นแย่และจะไม่มีวันดีขึ้น เราก็ต้องพร้อมที่จะกล้าเสี่ยง เพราะการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงก็อาจไม่แย่ไปกว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งเดิมๆที่เราจะต้องทนอยู่ทุกวันจริงไหมครับ และที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ และไม่ว่าจะด้วยวิถีทางใด แต่อย่างน้อยที่สุดชีวิตเราก็ย่อมจะก้าวไปข้างหน้าเสมอ ดีกว่าอยู่ที่เดิมครับ มาถึงข้อห้ากันแล้วนะครับ อย่าพลาดที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดนั้นมีประโยชน์เสมอ แต่ไม่ใช่กับทุกคน คนบางคนผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิต แต่ก็ยังไม่เคยเรียนรู้อะไรจากมัน และยังคงทำสิ่งผิดพลาดเดิมๆเรื่อยๆไป เพราะว่าผิดพลาดแล้วไม่รู้จักจำ ไม่รู้จักที่จะเรียนรู้ มีแต่โทษคนนู้นคนนี้ และแน่นอนว่าเขาเหล่านี้มักจะไม่เคยเตือนสติตัวเอง เพื่อให้ชีวิตตัวเองไปข้างหน้า คนที่จะไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้จากความผิดพลาดมีอยู่สองประเภทก็คือ ข้อหนึ่ง คนที่ผิดพลาดแล้วเอาแต่โกรธและโทษตัวเอง เอาแต่จมอยู่กับความผิดพลาด เสียดาย เสียใจ คือคนที่ทำผิดพลาดแล้วก็ทำเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นผ่านไปโดยไม่เรียนรู้อะไรจากมัน หรือว่าแกล้งลืมมันไป จริงอยู่ที่เราไม่ควรฝังใจจำ หรือว่าจมอยู่กับความผิดพลาด เพราะชีวิตของเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้า แต่การปล่อยให้ความผิดพลาดผ่านไป จะไม่มีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้บทเรียนอะไรเลย หากเราปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นผ่านไปตามกาลเวลามันก็ไม่มีประโยชน์ แต่มันจะมีประโยชน์และเป็นเพชรอันล้ำค่า เมื่อคุณเนี่ยได้กลับไปเรียนรู้บทเรียนที่มันสอนให้แก่เรา ถ้าเราทำผิดพลาดสักร้อยครั้งในชีวิตมันก็เปล่าประโยชน์ แทนที่ชีวิตเราจะก้าวไปข้างหน้า แต่สุดท้ายก็ย่ำอยู่ที่เดิม เพราะว่าทุกก้าวที่เราจะเดินไป ก็มีแต่ความผิดพลาดเดิมๆที่เกิดขึ้นอีก ความผิดพลาดบางครั้งในชีวิตก็คือบทเรียนที่ดีที่สุดที่ชีวิตส่งมอบมาให้เราเรียนรู้ และถ้าเราพลาดมันไป เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้มันอีก และต้องใช้ชีวิตอยู่กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เราไม่เคยรู้ว่าทำไม เพราะชีวิตพยายามบอกเราแล้วว่าทำไม แต่เราไม่สนใจมัน เพราะชีวิตพยายามให้บทเรียนกับเราแล้ว แต่เราไม่ยอมเรียนรู้มัน ความผิดพลาดครั้งแรกที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดของเรา แต่ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นครั้งที่สอง สาม สี่ ย่อมเป็นความผิดของเราที่ไม่ยอมเรียนรู้ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเป็นแค่สิ่งที่น่าเสียดายในชีวิต จะจงเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุดครับ ข้อหก จนได้แต่อย่าจนไปตลอดชีวิต สิ่งที่ตรงข้ามกับความรวยนั้นไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือความจน การไม่มีเงินเป็นเพียงแค่สถานะชั่วคราวที่เกิดขึ้น ณ ช่วงเวลาหนึ่ง มันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ คนที่เกิดมาจนในช่วงแรกของชีวิตอาจจะยังไม่มีเงิน คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานหนักก็อาจจะยังไม่มีเงิน คนที่มีภาระค่าใช้จ่ายมากในบางช่วงก็อาจจะไม่มีเงิน หรือแม้แต่คนที่รวยแล้วถ้าวันหนึ่งธุรกิจตกต่ำหรือขาดทุนก็อาจจะไม่มีเงิน การไม่มีเงินสามารถเกิดขึ้นได้แม้กับคนที่ขยันทำมาหากิน เพราะบางครั้งคนเราอาจจะขาดสนหรือหมดตัวเพราะโชคไม่ดีหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่มันจะคงอยู่ในแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะคนขยันจะต่อสู้จนสามารถลืมตาอ้าปากมีเงินขึ้นมาได้อีกครั้ง แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือการไม่มีเงินของคนที่ขี้เกียจ คนที่ไม่พยายาม คนที่ทัศนคติทางด้านการเงินเป็นลบ ซึ่งจะเป็นสถานะที่ถาวรในชีวิต คนเหล่านี้จะไม่มีเงินตลอดเวลา และจะไม่มีเงินตลอดไป หรือถ้ามีก็มีน้อยมาก และนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความยากจน คนที่ทุกวันนี้ยังไม่มีเงิน หรือมีน้อย มีไม่มาก วันหนึ่งอาจจะร่ำรวยขึ้นมาได้ แต่บางคนแม้จะมีเงินอยู่มากอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะยังจนเรื่อยไป หรือว่าไม่มีวันรวย เพราะการมีเงินไม่ใช่สิ่งที่ถาวร มันไม่ใช่ความรวย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ขยันทำมาหากินแล้วยังไม่รวย ขอให้พยายามต่อไป ให้กำลังใจตัวเองว่า การไม่มีเงินในตอนนี้เป็นเพียงแค่สถานะชั่วคราวเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องจนตลอดชีวิต ส่วนใครก็ตามที่มีเงินมาก ก็ควรใช้เงินอย่างมีสติ ระมัดระวัง เก็บออมบ้าง เพราะการมีเงินก็อาจจะเป็นสถานะชั่วคราวได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รู้จักใช้เงินให้เป็น ก็อาจจะจนอย่างถาวรได้
และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เก้า ธันวาคมครับ ตรงกับวันเสาร์ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม Fit Mindset Motivation Podcast Fit Event With in Bangkok นะครับ เป็นสัมมนา เอ็น แอล พี นะครับ ในด้านของการพัฒนาตัวเอง การจัด Priority จะระบบระเบียบทางความคิด รู้ต้นกำเนิดของความคิด และเปลี่ยนทิศทางของความคิดไปยังทิศทางที่คุณต้องการ และ Fit Mindset นี้นะครับ จัดในนามของช่อง Motivation Podcast คนที่เป็นแฟนคลับช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียนสดที่กรุงเทพ โรงแรมเรดิสันสวีทสุขุมวิท สิบสาม ครับ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ ลงทะเบียนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น สำหรับบัตร General ครับ สำหรับคนที่ต้องการบัตร วี ไอ พี นะครับ เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวกกับ group coaching นะครับ หนึ่งชั่วโมงหลังจบสัมมนาด้วย ราคาที่ลงทะเบียนนี้นะครับ รวมอาหารและน้ำดื่มแล้วนะครับ ตลอดทั้งงานนะครับ จะมีเวิร์กช็อปให้คุณเนี่ยลงมือทำ และแน่นอนครับ หลังจบงานคุณจะได้เห็นชัดว่าความคิดอะไรที่เป็นความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณ อะไรสนับสนุน อะไรส่งเสริมคุณ และคุณจะรู้ชัดได้เลยว่าคุณจะไปที่ไหนหลังจากนี้ แฟนๆช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ
และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบเอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบเอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ